สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงเรื่องของมาดามลาตายกันนะคะ ก็ถือว่าได้มีการหลุดโป๊ะ ระหว่างที่มีการไลฟ์สด แล้วบังเอิญได้กลับกล้องเป็นกล้องหน้า โดยลืมไปว่าตนนั้นไม่ได้ใส่หน้ากาก ถือว่าโซเชียลเขาแคปไว้ทัน งานนี้ จึงเป็นการงานเข้าของมาดามลาตาย เพราะผู้คนได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงแล้ว โดยกลุ่มช่วยเหลือเหยื่อเกต ได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้มีการโพสต์โฉมหน้า ที่แท้จริงของมาดามลาตาย โดยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม และมีการโพสต์ข้อความด้วย โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จุกรู จุกรู ซึ่งหลังจากที่รูปภาพนี้ได้มีการโพสต์ลงไป ทางฝั่งของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ โป๊ะหลุด ฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดนี้แล้ว ทำไมตำรวจยังปล่อย เพราะมันหนี มันแอบอยู่ในรูค่ะ สวัสดีค่ะ เจเจ แล้วกับคนที่ไปสภาล่ะคะเจ๊ทำไมเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ คนนี้ชื่ออะไรคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องไปถามพวกที่นอนนาค่ะ บ่เอา บ่ถาม 100% ค่ะเจ๊ รอผลที่รถออกมาก่อนแน่ๆ ทีนี้เตรียมรวบ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าตำรวจจะเอาจริงๆ ไม่น่ารอด ถ้ามันไม่อยู่ในรู ไม่ต้องรอผลจากรถหรอกค่ะ หมายจับ มันตุเล้งตุเล้ง อยู่เรื่องในรถ นั่น เด็กๆสำหรับมัน ขอเป็นแบบนั้นค่ะ จะได้สิ้นฤทธิ์สักที ขำๆ สวยใสตรงไหน มาวงสิ ถุงใต้ตาฝ้าขึ้นเป็นแถบ พูดไม่อายปากจริงๆ ตำรวจรีบๆ มาหน่อยนะคะ กลืนน้ำลายเสียงดังเชียวนะคะ ดังทุย ตาถึงอ่ะ โอ้ยโอ้ย FC หญิงเกตผู้สูงส่งเยอะจัง ตามอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้ว กดให้ทุกเม้นต์นะคะ ชอบทุกเม้นต์เลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนบอกอีเกตสวยหนูนัดก็นางฟ้าละวะ ค่ะงามทั้งกายและใจ นางฟ้ามาโปรดพวย ช่างเหมาะสมกับเทวดาซะจริงๆ อ้าวตำรวจมัวทำอะไรอยู่ครับ นกแสกเฉลยปริศนาแล้ว ตำรวจหารังไม่เจอ เขาทำอะไรผิดคะ พอดีตกข่าว อ้าวแล้วไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนอับปี ขี้เหร่จังอุตส่าห์มโนไว้ว่าสวย เห็นรูจมูกแล้วหมดอารมณ์ คลิปนี้เกตลบยังคงไม่ต้อง รอให้ใครบอกลบหรอกนะ อย่างไวเลยล่ะ แก่แล้วก็งี้ล่ะกลับกล้องผิดเพราะยังเบลอ นอนเพิ่งตื่นลืมใส่แว่น โอ้ยสะใจยิ่งนัก ยิ่งกว่าถูกหวยอีก ประเดประดังกันใหญ่เลยทั้งขบวนการ และแล้วก็หลุดจนได้ฮ่าฮ่าฮ่า แม่คนดีตายตายจะแถไปทางไหนล่ะทีนี้ ขอแนะนำให้ป้าเกตไปจี้ไฟออกด่วน เอายังไงกันต่อดีตามบทแล้ว นางเต้มันบอกว่าของจริงๆนะเนี่ย เคยบอกว่า ถ้าใครเห็นตอนถอดหน้ากากแล้วจะหนาว นี่ต้องลุกไปเร่งฮีตเตอร์ด่วน หนาวชิบเป๋ง นี่คือลางบอกเหตุว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยความจริงครับ และเป็นลางร้ายของพวกเลวและยำพวกมันจะถึงจุดจบอย่างอนาถ กรรมติดจรวดมาดามลาตายฮ่าฮ่าฮ่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ตัวอย่างของคำว่ากรรม คือตัวกำหนด ไม่มีคำไหนให้ นอกจากคำว่า หมดสภาพ วิบากกรรมกำลังส่งผล อย่าประมาทในกรรมทุกชีวิต อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กระทำดีย่อมได้ดีกระทำไม่ดี ย่อมได้รับผลกรรมเช่นกัน กรรมทำให้พลาด รับกรรมไปเต็มๆมันเป็นรางร้ายบอกเหตุ วิญญาณตามจัดการพวกมันทุกตน เวรกรรมมีจริง สัจธรรมไม่มีอะไรซับซ้อนเลย พฤติกรรม คนดีชั่ว วันหนึ่งมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ กรรมมีจริง ชมพู่ให้เห็นตัวแล้ว คนดีจอมปลอมอุตส่าห์ปิดหน้ามาตั้งนาน สุดท้ายทำโป๊ะแตกเอง ฮ่าฮ่าฮ่า สวรรค์มีตา ช่วยน้องชมพู่ จัดรอบนอก ให้ได้ผลทันตา มือแคปแห่งชาติจริงๆงานเนี้ย หนีอะไรหนีได้ หนีกฎแห่งกรรม ไม่พ้นหรอกครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ขำกรรมน้อกรรม นี่ล่ะ บาปกรรมของพวกมัน คนที่เห็นน่ะ เห็นโทษคนอื่น แต่ไม่เคยโทษตัวเอง เลิกใส่หน้ากากได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า เขาเห็นกันหมดแล้ว ใกล้ เวลากรรมทำงาน สัญญาณเตือนอันตรายจะมาเยือน โอ้ตกใจหมดเลยขวัญตูกระเจิง ตูขอตัว เรียกขวัญแป๊บ ขวัญเอ้ยขวัญมา เวรกรรมตามทันน้องชมพู่จัดให้ทุกคน หากินทั้งนั้น เวรกรรมจริงๆหนาวจนขนลุกค่ะรู้อีกเรื่องหนีไม่พ้นกรรม มางานเข้า กรรมกำลังทำงานกับพวกคนเลวครับ กรรมติดดาวเทียมเลยนางลาแล้ว นางลาตาย กรรมกำลังจะทำงานเถิกได้กล่าวไว้ เพราะไฟเม็ดเดียวแท้ๆสรุปกรรมได้หมด ฮ่าฮ่าฮ่า หลุดจนได้ จุดจบของนางโจร500ฮ่าฮ่าฮ่า มาดาม18มงกุฎเหรอ มีนาคบกับไอ้ผวยได้ พวกเดียวกัน มาดามลาตายคราวนี้ตายสมชื่อแน่ๆกรรมติดจรวดนะจ๊ะ หน้ามาดามเหรอเนี่ยหน้าเหมือนคนเขย่ากระติบข้าว ตามงานวัดเลย คนนี้เหรอมาดาม เต้นเซ็กซี่ดีนี่ มันเอาตีนขึ้นมาปิดกล้อง เหรอนั่น ถูกแล้วล่ะที่ใส่หน้ากากดูไม่ได้เลย ที่มาของคำว่า ความลับไม่มีในโลก